มาอยู่กับรายการของเราแล้วนะในรายการมอนาก้าอเนี่เดนี่เดนี่เดนนีเดนีเดนี๋เวดนี้ดนนีเีเดนดนนีนนี่เด้เนนี่เดนด่ันนีดนนี่เดีเนนีเนนี่เด่เดานเดนีเดนเดนนนนี่นเเีดีนดนน่่เนนีนีราคา1 5 3 6 0 จรงเลยอยาโมยยวิน่พูวิน่พูดขโมยตีหูคุณวินี่พูดเอาไปแล้วค่ะตามชื่อคุณวินี่พูแกันค่ะ พักสักครู่นะคะ